ผมจะมาสอนโหลดเกมนี้นะครับ Squid Game นะเป็น Squid Honey นะครับเป็น Honey นะซึ่งพูดชื่อเต็มไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์หรือว่าโดน ไอใบเหลืองนะโอเคนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำสิ่งแรกก็คือกดไปที่ลิงก์ ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะผมกดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วคุณเข้า Google Chrome นะครับผมหรือว่ากดเข้าตรงนั้นเลยก็ได้นะครับ ผมจะใส่ลิงก์ที่ผมคัดลอกไว้เนาะโอเค เข้าไปเลยนะครับ ตัวลิงก์ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งทุกคนต้องฟังผมก่อนนะครับ อย่าเพิ่งทำนะครับ ควรจะฟังผมให้จบนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ ถ้าคุณกดอะไรมั่วซั่ว คุณอาจจะโดนการแจ้งเตือนอัตโนมัติแบบ ไม่ได้ตั้งตัวนะผมโอเคทำตามผมทุกขั้นตอนอย่าที่แม้แต่จะแบบ ออกจากขั้นตอนผมแม้แต่อันเดียวนะครับ เป็นคำเตือนก่อนนะครับ ควรจะทำตามครบทุกขั้นตอนและทำตามให้เหมือนทุกอย่างนะครับ ไม่งั้นโดนแน่ๆนะครับ โอเค ที่เราต้องทำเป็นสิ่งแรกก็คือกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกดไปเลยนะครับ ซึ่งมันจะเข้าหน้านี้กดออกนะครับเอาจนกว่ามันจะขึ้นเป็นแบบ นะครับเอาจนกว่ามันจะขึ้นไปคำอย่างนี้นะครับ ถ้ามันไม่ไปก็คือเราไม่ต้องทำนะครับ เราออกไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเป็นหน้านี้นะครับ ไฟจราจรใช่ไหมครับ กดไปเลยครับ โอเค มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมกดไปเรื่อยๆนะครับ กดออกนะครับ เอาจนกว่ามันจะหายนะเออ นั่นแหละนะ ประมาณนั้นนะ แล้วกดถัดไปนะครับนี่มันไม่ใช่ใช่ไหมครับ มันบอกว่าไฟจราจรนั่นป้าไงเหี้ยบ้าหรือเปล่า โอเค กดไปเลยนะครับ ทำตามที่มันให้ทุกอย่างเลยนะครับ อย่าแม้แต่ที่จะแบบ ออกลู่นะครับ บันไดโอเค ทำไปเรื่อยๆนะครับ ผิดช่างมันไม่เป็นไรนะครับ กดไปเลยครับเรียบร้อย เอาจนกว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้ามันเป็นขึ้นไปเด้งไปหน้าอื่น ให้ทุกคนกดออกตรงนี้นะครับ เห็นปุ่มนี้ไหมครับ กดออกเลยนะครับ ข้างล่างนี้ครับ โอเค กดออกเลย ทีนี้ไม่เกี่ยว โอเค ออกไปก่อน เสร็จแล้วกดคำว่าเมื่อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมานะครับ เห็นคำว่า click here to continue นะครับ กดไปเลยนะครับ ถ้าพูดไปหน้านี้ให้กดออกเหมือนเดิมนะครับ ไป ไม่ไปก็กดออกไปเรื่อยๆ โอเคจะขึ้นหน้านี้นะ เอาให้มันขึ้นหน้านี้นะครับ นี่นะ ให้มันขึ้นไปครับว่า เนี่ยครับ your link is almost ready ครับ ผมก็อ่านอังกฤษไม่เก่งกันนะขออภัยนะครับไอ้ตรงนี้ขึ้นหน้านี้นะครับ โอเค เมื่อขึ้น0 วิใช่ไหมครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ คุณเห็นนะครับว่า get link นะครับ กดไปเลยนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็กดออกนะครับ ซึ่งทางผมผิดพลาดตรงนี้ก็คือ มันเป็นอะไรสักอย่างก็คือให้เราทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือถ้ามันบล็อกหรือว่ามันเด้งเราออกมาหน้านี้ก็กดทำเหมือนเดิมนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งของผมมันอาจจะโดนไวไปหน่อยก็ขออภัยนะครับ อันนี้มันบอกว่าทางม้าลายใช่ไหมแล้วก็กดตามมันไปเลยนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้กดออกนะครับ ให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่ายืนยันนะครับ เมื่อเสร็จแล้วมันบอกว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติให้คนทำตามผมเหมือนเดิมเลยนะครับ อาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยเพราะว่าคลิปนี้เร่งทำมากนะครับ โอเค กด click here to continue นะครับ กดไปเลย ถ้าเด้งหน้าอื่นก็กดออกนะครับ อาจจะขึ้นหน้านี้นะครับ เอาจนกว่าจะขึ้นหน้านี้ให้ได้นะครับ แล้วก็รอเวลาหมดนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเว็บพวกนี้มันเป็นเว็บออกแนวคล้ายๆไวรัสมากๆนะครับ เราก็ควรจะระวังแบบขั้นสูงสุดนะครับผมโอเค ทำตามผมให้เหมือนทุกขั้นตอนนะไม่งั้นโดนแน่ๆนะครับโดนพวกไวรัสพวกนี้แหละครับพวกโฆษณาเต็ม มันจะเป็นโฆษณาที่คือแบบเป็น Google Chrome เป็นโฆษณานะครับระวังนะครับกด get link นะครับ ขึ้นอันนี้กดออกนะครับขึ้นเอาจนกว่าจะเป็นหน้าเมกานะครับ เอาไปก่อนจนขึ้นเป็นหน้าเมกานะครับแล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดนะครับไม่ต้องกดคำว่าเปิดในแอปเมกานะครับกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับแค่นั้นแหละ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อมันขึ้นไปนั้นมันจะมีเป็นไฟล์ขึ้นมาว่า คุณจะติดตั้งไหมก็คือให้คนกดติดตั้งไปเลยนะครับจะต้องรออีกสักพักนึงเสร็จแล้วก็กดเปิดหรือว่าจะกดเสร็จสิ้นก็ได้นะครับ ซึ่งเครื่องคนอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้แต่เครื่องผมเป็นแบบนั้นครับก็คือห้ามกดคำว่าเปิดในแอปเมกานะเปิดในคำว่าดาวน์โหลดเท่านั้นนะดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ก็แค่นี้นะครับผมเป็นคลิปที่ผมสอนแบบละเอียดสุดๆแล้วนะฮะ ก็คือควรจะทำตามทุกขั้นตอนห้ามข้ามแม้แต่นิดเดียวไม่งั้นคุณโดนโฆษณาจาก Google Chrome เล่นแน่ๆนะเนื่องจากอะไรผมเคยโดนมาแล้วแต่ตอนนี้ผมก็แก้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม เคยทำมาก่อนนะครับก็ กรุณาฟังให้จบนะครับไม่งั้นอาจจะโดน เหมือนผมนะครับโอเค ไปจบคลิปบ๊ายบาย